บ่เกี่ยว พอเพิ่นเฮ็ดไวไฟ ไวไฟเล่นบ่ได้ คลิปนี้ลงได้ยามใดก็จั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เฮ็ดน้ำมันเขามันก็ไปแอบ
มันปิดบ่สนิทไหมแม่ เออ นี่เด้ล่ะ เอานี่ออกมา
ฮะ
แซ่บบักคัก
หมดเลย หมดมากโลด
<coughs> บ่เป็นปอบแล้วล่ะข้อย
บ่เป็นดอก
บ่ล่ะ
กินบ่ไอมันเป็น
ยังว่า บ่เป็นปอบแล้วล่ะ ไวไฟเล่นบ่ได้
บ่ใช่ก็โทรบอกพนักงานเขามาเช็คให้
ยังว่าให้เขามาจูนให้ใหม่
บ่แม่น เงินมันเบิด
เอ้า
บ่แม่น บ่ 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 บ่
บ่ได้เสียค่ารายเดือนบ่
บ่เสีย 3-4 เดือนพุ้นมันยังสิตัด
โอ้ติ
เสียทุกเดือนมันยังสิเบิด
เออ นั่นเห็นบ่ ว่าแม่นหนูไปเฮ็ดรังแล้วบ่ เอาลูกพี่เร็วๆ โหลดคลิปบ่ได้
โอ๊ย
<laughs>
ฝ่าเร็ว
เออ
เอาอีกเลยไหม
เอายิงเร็วๆ อีก
ต้องให้อุ้งอิงพุ่นละ
<laughs> เออ นั่นเห็นบ่ <laughs> ไวไฟมันเล่นบ่ได้
นั่นล่ะ สายดำ ต่อสายดำนั่น สายสัญญาณมัน
เออ
อันนี้สาย
เขาจะทำงานเนาะ มันทำงานบ่ได้ มันต้องมีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต
เออ นั่นล่ะ สายแลนนั่นล่ะ มาจากเสานั่นน่ะ
แลนไปบ่แม่นสิมาจากเสา
ว้า
ว้าเลย
อันนี้เข้าตู้นำเจ้าหั่น ตู้ข้างในห้อง
นี่ตู้นี่
โอ้ย
นั่นล่ะ สายดำนั่นล่ะ สายมาจากเสา
วีซี
โอ้ย
<coughs>
นกมาเฮ็ดรัง
ถอดตรงนี้ออกไป
เออ เออ
ให้ดี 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 ให้ดี
ถอดตัวนี้ออก
เออ
เอาถือไว้
ถอดออก 5 นาที
เจ้าคือบ่บอกข้อยแต่แรกหั่น
เอา ลาวก็บอกอยู่เด้ล่ะ เจ้าบ่เอาหูใส่อะ
โอ้ย ลาวบอกว่าถอดปลั๊กออก
เอาติ
แล้วเราก็บอกว่าใส่หยังก็ได้เนาะ
ติ
เนี่ย
ก็จะสอดออกเบิดสู่สายนั่น จั่งเสียบใหม่ให้มันเบิด <laughs> โอ้ย เมื่อยนำสร้างเด้ เออ
ตอนนั้นว่าถอดหยังก็ได้
<laughs>
36จังเสียบ
เขาบอกคืนเขา
เออ
เฮ็ดเป็นกับบ่เฮ็ดดิ
เอาเราอยากให้เจ้าอยากใส่เจ้าไหม เอามือดังตูด
เสียงอะไรครับเตง
เสียงตู่ทำไม
จ้าสวัสดีค่ะ พุ่นอยู่ในห้องสูทพุ่น
เร็ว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 
ยายเอิ้น ไปแม่แลนปิด
เร็วเร็วเร็ว
เออนั่น หนาวแล้วต้องติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
ต้องการความช่วยเหลือติดต่อ1175
เออ
ตั้งค่าด้วยตัวเองที่
<laughs> ข้อยว่าเอิ้นเขาเจ้ามาเฮ็ดซะ
กรณีพบปัญหาการใช้งาน ให้ปิด
อย่ามันสายมันหลวมมันหยังนะ
เราเตอร์สักครู่
เออ
แล้วเปิดใช้งานใหม่ คอยปิดสักครู่ได้เหรอเขาไม่ได้บอกว่าหาที่ได้
สักครู่
น่ามันบอกคอยหานาทีเนาะ
เนี่ย
โอ้โทรไปถามเขาแล้วแม่นบ่
ที่ในโทรศัพท์
เออนั่นในโทรศัพท์
แจ้งเตือน
<laughs> ในโทรศัพท์เด้บ่ได้โทรถามเขา
สักครู่นี่ไม่จากนาทีวะ
สักครู่ใหญ่ๆ โอเคบ่ อืม เออล่ะ ท่าอยู่เด้อ
เมื่อ นิ้วรัก
บ่ค่อยจะกดดันปานใดเลยกำลังโหลดคลิปอยู่เร็วๆ
นั้นก็ได้
เฮ็ดหยังให้มันกิน
ย่างเป็ด
ฮะ ย่างเป็ด
ลาบเอาบ่ ไม่คือย่าง
สิไปซาเขากัน มันตกตำบลหนองไห้บ่ตกตำบลจาน
เค้กไข่ แถวธนาคารมาฝาก ขนม
งามบ่
มันเฮ็ดหยังกูเดิน
บ้าน
งามบ่
หึ
ดูกัน
กินผักเกษตรแต่มันมีมือเดียว
ฮู้บ่ เก็บแล้วกัน เพิ่งสิแนมเห็นเก็บออกจากต้นมาแล้ว
เป็นหยัง
เอาไปสิ
ยายเวนรถเขาแสดงลงไปพุ่นน่ะจะคนใต้หรือ
เอ้า
กระตุกกระตุกจะคนตายหรือคนยัง
จังไดยายนี่เอ้ยพุ่นน่ะ กระจกแตกพุทธศาสตร์อยู่พุ่นน่ะ
รถแสลกลง
เออทางแวะเขามา
เอาแต่บ่รู้ว่านี่น่ะบ่รู้ว่าเขารถล้มน่ะ
โอ้ยจะคนเป็นหยังบ่บอก
ป้าบ่ได้เบิ่งเก็บขึ้นแล้วอะ
<laughs> อุ๊ย
แสดง
แต่ล้มแต่เหิงก็บ่รู้ติ
แสดงที่ไหน
อุ๊ย นี่เด้
หยัง
รถแสดงที่ไหน
นี่ทางโค้งที่เฮาไปเพิ่นพะยุน ทางขึ้นไป บ่ฮู้เห็นแต่กระจกแตกไปสะอยู่พุ่นน่ะเก็บบ่ก็เสกแล้วจะคนเป็นหรือยังพุ่นน่ะ
อือๆ
แต่มันตายก็แล้วล่ะพุ่นน่ะ
อือๆ
เขาเอาขึ้น
ตำหัวปลากล้วยมันหูยังบ่เห็นไปเบิ่งไง ปลากล้วยบักกลาง
บ่เป็นหยังหรอก
ลงไปหัวในหน้าก็พุ่น
อือๆ
มันตำป้ายนั่นนะยายป้ายบ้านเนี่ยของมันหั่นมันเป็นป้ายหั่น
ไปทางเขาไปทางโค้ง
อืม
บ่แม่นมันหลบรถเขาบ่
พอดีตา
บ่แม่นเมาติ
มันอาจสิรถขวางทางพอยามได้ขายข้าวขายน้ำ
ถอยรถเจ้าเนี่ยเอารถ
บ่แม่นเก่งกันสิไปอัพ
แน่
ตำลักจนว่าลักไล่นั่นจนว่าหักโค
ไปมาแล้ว
อืม
ออกมาแล้วมันคือแง่เขาแง่
เก็บผักกะสีแล้วแล้วจังแฮมเห็น
เจ้าเลย นะ คือจังหัวห่อนนะ
ใครอยู่เห็นนอนแอ่งแม่งอยู่เนาะ
การคือจังหัวห่อนไหมคือจังแบบ
ใครอยู่เห็นแต่ห้อยจ้ะ
เกือบเรียน
<laughs>
มันตายไปยัง
เป็นแรงจังไหน
เอ้ยเป็นแต่หยาบแท้ เป็นแต่หยาบแท้
อันไหนเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่อยากเป็นข้าวแซ่บ
หยาบโพดอื้อ
แซ่บ
อื้อ
ไปเรียนลงกันหน้าเฮาเกี่ยวข้าว
ไปถ่ายคลิปเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนำหนูถ่ายมาแล้ว
มองหน้าเฮาเพิ่นน่ะเด้มองแก้วข้าวออก
เอาไปลากรถเจ้า
โอ้ยชั่วโมงหนึ่งพุ่นเร็วๆอ้ายลูกพี่
โอ้ยมันบ่ฮู้ได้ลากได้รถอันนั้นยังบ่ติดเดี๋ยวมันลงหลงคู่มันยังบ่ล่ะ
เออ
โอเค เดี๋ยวจัดให้ อีนี่ว่ามันเข้าจบก่อนเนี่ย
<laughs> เร็วๆข้อยโหลดคลิปบ่ได้
โย
<laughs> ข้อยได้เปรียบเด้เจ้าอยู่ที่สูงกว่าข้อยเด้
โอ้ย ยาได้เต็มหนาเลยได้แจก
<laughs>
โอ้ที่ด่ามาเขาอีกเลยว่าไอ้บอกว่าสุภาพ
เอาติ เอาเจ้าแก่อยู่ติอืม <laughs> แต่หลายกว่านี้กูก็เจอมาแล้วตั่วคือบ่ว่า
บ่มีหยังเสียแล้วเนาะนอกจากชีวิต
ว้าย เออ เออ เจ้าก็คือกันกับข้อยนั่นล่ะ <laughs>
โอ้ย
เอาเสียบๆเร็วๆ5 นาทีแล้วล่ะ <laughs> คลิปนั้น2 ชั่วโมงบ่ไปบ่มาอยู่ <laughs>
นั่นแหละ
อืม เสียบคืนหม้องเก่าบ่ได้แล้วบัดทีนี้
มาขอก็หน่อย
<laughs> โอ๊ยเอาดีๆเด้อข้อยก็เสียวเจ้าโอ๊ย
เสียดอก
เอาพี่น้องมาลุ้นกันได้บ่เอา <laughs>
มันคือบ่เห็นยังไงออกมาทีเดียว
เอ้ามันเปลืองพื้นที่เขาอยากเฮ็ดลิกจิกส่ำนั้นล่ะ
เออกูละหน้ามืดเลยเว้ย
อืม อันละเฒ่าแล้ว ไฟมันแม่ๆไป
เดี๋ยว
เข้าไป <laughs>
พาวเวอร์มาแล้ว พาวเวอร์มาแล้ว
เออ มันก็บ่มีไฟขึ้นบัดนี้เนี่ย โอ้ย คือบ่เนาะ โหลดได้ยามใดก็เบิ่งยามนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย อดสมอดสาเบิ่งให้แหน่ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ